เลยล่ะ
ครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ พ่อเตรียมไว้ให้อยู่นิว
โอ้ครับครับพ่อ
ก็ เมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้นี่มันก็ ไม่รู้ผมส่งพ่อส่งตัวไหนให้นิวนะจำไม่ได้เลย
ครับพ่อ
แต่มันคงจะเฉียดแล้วเนาะ
ครับครับพ่อครับ
เฉียดแล้วงวดนี้เอาใหม่แล้วนิวเนอะถือว่าเป็นงวดปีใหม่ในนิวเนี่ย
ครับ ครับครับ
งวดเมื่อกี้เป็นงวดส่งท้ายปีเนาะ
ครับครับพ่อครับ
แต่งวดนี้เป็นงวดต้อนรับปีใหม่
ครับพ่อ
ก็คิดว่ามันคงจะปังนะพอไล่ดูหลายรอบแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไล่ดูเลยแล้วก็เลขก็ไม่หลายตัวหรอก
ครับ
ยังเป็นเลขคล้ายๆกับตัวเดิมๆอยู่นะนิวเนาะ
โอ้ครับพ่อ
ค่ะ
จะเอาไปเลยไหมนี่
ครับเอาเลยครับพ่อครับ
เอาเลยนะเอาวิ่งไปก่อนเนาะ
ครับครับพ่อ
วิ่ง8 กับ 1เด้อวิ่ง8 กับ 1
อันนี้วิ่งบนหรือข้างล่างคะพ่อ
บนล่างด้วยกันบนล่างด้วยกัน8 กับ 1
อ๋อค่ะ
อ๋อครับครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บนล่างด้วยกัน
ครับพอแล้ววิ่งคุณพ่อเนี่ยวิ่งเป็นรอยหรือว่าวิ่งจับเป็นหลักได้เลยครับพ่อ
จับหลักไม่ได้เคยทำดูแล้วว่าจับหลักปากหลักครับปากหลักมันจะพลิกไปอย่างอื่นเลยกันอย่างนี้นะ
อ๋อ
ก็เลยเอาแต่รวมในนี้แหละคือ ยืนตัว8นี่แหละตัวยืนเลย
ค่ะ
อ๋อแปดเป็นตัวยืน
โอ้
เป็น ตัวยืนตัวเด่นเลยแหละเนี่ย
ครับครับ
เน้นแปดเนาะค่ะ
หนึ่งเป็นตัวรอง ของพ่อนะ
อืม
ทีนี้ก็จะจับสองตัวให้นะนิวนะ
ครับพ่อครับ
ตัวนี้มี68
68
68แล้วก็48
แป๊บหนึ่งนะครับพ่อแล้วก็48
ครับ68กับ48
ครับ
แล้วก็อีกสองตัวมี41 41
ค่ะ
แล้วก็01
ครับแล้วก็01
ครับมีสองตัว ทั้งหมดสี่ตัว
อ๋อทั้งหมด
หนึ่งมีสองตัวแล้วก็ติด8มีสองตัวนะ
อ๋อครับ
ค่ะ โอ้เลขคุณพ่อไม่เยอะนะคะ
สองตัว วงกลม68ตัวเด่น68ตัวเด่นเลขวิ่งก็วงกลม8ทีนี้ก็จะจับสามตัวให้มี เอาตัวเดียวนะ
ครับพ่อ
468 468
468
ตัวเดียวเฉพาะตัวเดียวนี่แหละแล้วทีนี้ก็มีพ่อจะให้ตัวกันไปสักตัวหนึ่งคือ ถ้าคือ68มันเป็นเลขพศ นี่เนาะพศที่จะถึงนี่
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ถ้ามัน พอมันออกมาแล้วเมื่อกี้มันเอาเลขพศนะมาออกนิวพศ67มาออกแล้วคือ1มันคู่กับ6ใช่ไหมล่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
7มันเป็นตัวเดียวกับ2มันเลยเป็น2112อ่ะนะมันเป็นเลขพศแต่งวดนี้ถ้ามันไม่เป็น68เลขพศมันเป็น68ทีนี้8มันคู่กับ3 หนึ่งก็เลยเอาเป็น31เป็นตัวกันไว้สักตัวหน่อย
อ๋อครับพ่อ31
เป็นตัวกันไว้หน่อย31เป็นเลขนายกก็แหละเป็นเลขออกยาก
โอ้
ค่ะ
ครับพ่อ <chuckles>
มันอยากจะออกอยู่ในนี้จริงๆเมื่อกี้มันก็ออกแต่เขาไปแย่งกันอยู่คนละที่เขาเอาหนึ่งไปไว้ล่างใช่ไหมล่ะ
ครับพ่อ ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาสามมาไว้เป็นบน แล้วทีนี้ก็มันก็สัมพันธ์กันกับเลขล่างมันก็เข้ามาแล้วได้2-3งวดมันมาตั้งแต่32ใช่ไหม
ครับ
32มันประมาณ38 38ก็มา61มันก็มาหมดทีนี้21มันก็จะต้องมา เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะมันเปลี่ยนพศเพราะว่าเทวดาก็สับสนละนิวเพราะว่ายังไงดิแต่ก่อนมันเคยออกในพศนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะวันที่30ใช่ไหมคะ
ทีนี้พอออกวันที่2นั่นมันเปลี่ยนใหม่เลยเทวดาเขาก็งงเหมือนกันเนี่ย
โอ้ครับ
ค่ะ
ที่จริงเขาจะให้ออกพศของ67เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เทวดางง พอเทวดางงก็เลยเอาตัวแทนเขามาออกนะมันเป็น21อ่ะ
<chuckles> โอ้ครับครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าเทวดางงมันจะต้องเป็น31ละนิว
ครับครับพ่อ
ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าจะกระจายไปมันก็จะเยอะเนาะก็เอาแค่นี้แหละ
ค่ะ
ครับ
นี่เอาแค่นี้พอคิดว่าจะปังอยู่หรอกนี่
อืม
งวดที่แล้วก็ขอโทษด้วยมันยังไงล่ะ มันขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
ครับครับพ่อครับเสียดายนะพ่อเนาะ
ค่ะ
แต้มเอาใหม่เอาใหม่งวดนี้เอาใหม่ยังไงก็ขอให้ปังๆเด้อ
ค่ะ
ครับพ่อแล้ว
แล้ว 68นี่เป็น98ได้ไหมคะพ่อ
เนี่ย ได้มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ้ครับครับพ่อ
ค่ะ
แล้วจริงๆพ่อก็ทำลาวไว้อยู่หรอกแต่มันใกล้แล้วพ่อก็เลยไม่ให้หรอก
โอ้เดี๋ยวมันน่าจะไม่ทันนะครับพ่อ <chuckles>
ไม่ให้ ไทยเรานี่ของไทยเรานี่แหละ
ครับครับพ่อ
คือ 6นี่มันสามารถเป็น9ได้
ครับ
ค่ะ
แต่นี่ก็สามารถเป็น3ได้ เห็นไหมล่ะ
ครับพ่อ
ค่ะ
แต่ 01มาจากไหนก็คือมันติดมากับ1อะนะ
อืม ครับครับพ่อ
มันติดมากับ1 ถ้า01นี่มันขึ้นไปอยู่บนมันจะไปออกไปกับ9
ครับ โอ
มันจะเป็น 901
้ ครับครับพ่อ
ในตามสูตรของพ่อนะแต่ว่าพ่อไม่ให้ไปตรงนั้นพ่อให้ตรงนี้แหละเนี่ยเลขมันมาหนักอยู่ตรงนี้แหละตัวที่ผมบอกผมให้เนี่ย
ครับ โอ
3 ตั้วนี้ก็มีสิทธิ์ถ้าไม่ออกไม่เรียกตรงนี้มันอาจจะไปเป็น3ตัวหน้าหรือ3ตัวท้ายอย่างนี้นะ
โอ้ครับครับพ่อ
เนี่ยตามของพ่อ ตามสูตรเขาว่างวดเมื่อกี้นี่พ่อทำไว้อยู่ตรงหลังจากที่พ่อส่งให้มีแล้วพ่อมาทำย้อนๆดูมันมีเลขอยู่ ตัวหนึ่งที่มันน่าจะเป็นนะมันมีเลข881คิดว่าจะส่งให้ทีนี้ผม ถ้าส่งไปแล้วมันเป็นเลขตัวเดียวถ้ามันไม่เข้าก็เลยมันจะเสียเวลาพ่อก็เลยเอาไว้ดูก่อนมันก็เลยไปออกอยู่เลขท้ายนะหมุนข้างที่หมุน้ที่
โอ ครับครับ
เป็น 881นะอันนี้เหมือนกันในที่พ่อให้ผมเลข3ตัวถ้าไม่ เป็นเลขในตรงนี้มันอาจจะไปเป็น3ตัวหน้าหรือ3ตัวท้ายไปทำนองนี้แหละ
โอ้ครับมันจะไปออกลอตเตอรี่รางวัลสามตัวหน้าสามตัวท้ายอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไปอย่างนั้นไปอย่างนั้นเพราะว่าตามที่พอดูมาตามสูตรที่ทำมานะ
ครับครับพ่อ
อย่างนั้นแต่คิดว่าตรงนี้แหละจะปังนี่หรอก
ครับครับพ่อ
ทำให้ 3ของสองตัวน่ะคิดว่านะ
โอ้มันเคยเป็นใช่ไหมครับพ่อ
มันเคยเป็นก็อย่างที่ส่งในเมื่อกี้นี่แหละมันไปทำนองนั้นแหละในหวยมันมักจะหนีเราไปจะแต้มหรืออาจจะกลับอย่างนี้นะ
โอ้ครับครับพ่อ
จะหนีไปเพราะว่ามันเป็นของเทวดาเนาะนิวเนาะ
ครับพ่อใช่ครับ
เทวดายังไงก็ขอให้ FC แล้วก็เจ้าของช่องแอดมิน
ครับพ่อ
น้องพารวยแล้วก็นิวพารวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนสมชื่อเด้อร่ำรวยรวยเงิน
ครับสาธุ <chuckles> ครับพ่อ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ถือว่าต้อนรับปีใหม่นะ
ครับพ่อ
ค่ะ
โชคดีโชคดีตลอดปี
อืม ครับครับ
68
ครับพ่อ
ค่ะแล้ว
สาธุ
สูตรของพ่อนี้ปีหน้านี้มีการปรับเปลี่ยนไหมคะพ่อ
พ่อทำไว้แล้วนี่เลขตัวที่จะออกในปีหน้านี่พ่อก็เตรียมไว้แล้วนี่เพราะว่าปีนี้มันเหลือเลขที่ออกไม่หมดอยู่12ตัว12ตัวมันออกไม่ได้มีพวก05 70 80ที่มันออกไม่ได้นะ
ค่ะ มันออกยากแม่นบ่ค่ะพ่อ
มันออกยากออกบ่ได้ มันจะออกอยู่แต่ออกไม่ได้เลขตรงนี้
อืม ค่ะ
แต่ว่าปีที่มานี่จะสิเป็นอะไรแต่ว่าพอเฮ็ดไว้เบิ่งแล้วล่ะมันมีเลขอยู่ทั้งเบิดอยู่60ตัว60ตัวนี่ก็สิมาแบ่งเป็นเลขล่าง24เลขบน24แต่มันก็สิเหลืออยู่เศษอยู่12ตัว12ตัวมันจะไปติดอยู่น้ำเลขท้ายจังซี่นะ
อ๋อครับ
ที่ผมพอเฮ็ดไว้นี่คือบ่พลาดถ้านั่นน่ะมันมาคัดกรองมาจากเลข200ตัว
โอ้ครับ
มันสิมาไว้เป็นเลขเตรียมไว้นะเตรียมไว้ในปี68แต่ว่าพอท่านได้ปฏิทินคือได้ปฏิทินมาเนี่ยมาไล่มาให้อีกอยู่
ค่ะ
อืมครับ
เตรียมไว้อยู่แต่ว่ามันเป็นสูตรที่เราประยุกต์มาเนาะ
ค่ะพ่อ
กับ พลิกแพลงไปตามตัวเลขที่เขาออกมาแต่ละงวดนั่นแหละ
ครับครับพ่อ
ถ้าได้มาแล้วเจ้าสิมาคำนวณได้แต่ว่าสูตรพ่อประเทศเฮ็ดนานแล้วอยู่ดอกเพราะว่ามันซับซ้อน
โอ้ครับครับพ่อ
ค่ะโอ้
ก็ลองเบิ่งลองว่าในกระดาษยังได้ก็ขอให้ปังๆเด้อ
ค่ะ
ครับครับพ่อ
ลำเด้อลำเลยเป็นเงินก้อนโต
ครับ ครับพ่อ
สุขภาพแข็งแรงไปไกลมาไกลขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพ่อ นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของ นะครับผมเซียนพ่อเล็กสูตรอุดรนะครับท่านผู้ชม แนวทางประจำงวดวันที่ 2 มกราคมนะครับ2568 นะครับผมเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมแนวทางรัฐบาลไทยของเรานะครับตัวเด่นก็คือ 68 นะครับอย่าลืมกลับหัวเป็น 69 ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมเนาะยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ